สวัสดีครับทุกๆท่านที่รับชม วันนี้จะพามาให้ชมบอนกระดาษด่างครับผม อัปเดต ความเจริญเติบโตของเพิ่นที่เรา ปลูกไปประมาณ 3-4 เดือนเนาะครับผมท่าน นี่ครับจะมาให้ชมเบิ่งไข่เพิ่นว่ามีการพัฒนาไปแบบใดแล้วครับผม นี่ครับ จะมาให้ชมไข่เพิ่น บอกครับงอกเต็มเลยครับตัวนี้ ก่อนอื่นจะมาอธิบาย ถึงเรื่องการดูแลของไข่บอนกระดาษด่างครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ผมทำการทดสอบนะครับผม นี่ครับ เห็นไข่เป็นบ่ครับผม ถ้าเราปล่อยให้ไข่ โผล่ ดินแบบนี้ครับผมเพิ่นจะแห้ง เพิ่นจะบดแตกเขี้ยวแตกไอเป็นไข่ตัวไข่ได้เยอะเนาะพี่น้อง ก็จะแห้งแบบนี้แหละครับผม อันนี้เป็นบททดสอบเนาะเดี๋ยวผมจะทำการ เขี่ยให้เบิ่งครับผมทุกท่าน นี่ครับ พอผมทำการเขี่ยหน้าดินเปิดขึ้นมาก็จะ เห็นความ แตกต่างมากๆเลยครับ ไข่ใบนี้เพิ่นจะได้แค่ใบเดียวเนาะครับผมแต่ อันนี้เพิ่นจะแตกแขนงขึ้นมาเป็นหลายๆใบครับผม ซึ่ง เป็นการพัฒนาของไข่เนาะพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกฝั่งนึงครับผม ต้นนี้เพิ่นงอกออกมา รุดเขียวครับผมผมเป็นยังครับผมฝากเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยว ค่อยเรียกออกมาเนาะ นี่เลยครับ ผมทำการเขี่ยหน้าดิน เบิ่งเมื่อกี้นี้ครับผมพี่น้องปรากฏว่าไข่เต็มพื้นเลยครับผม นี่ครับ ไข่ใบนี้ใหญ่มากๆเลยเท่านิ้วก้อยผมเลยครับผมนี่ครับ แล้วเพื่อก็จะกำลังจะพัฒนา แตก เป็นไหลออกไปนี่ครับผมเห็นไหมครับเขี้ยวเพิ่นนี่ครับนี่ครับ แตกออกไปเพื่อเป็นพัฒนาเป็นไข่ ต่อไปเรื่อยๆเนาะครับผมนี่ครับ นี่ผม ไว้ทำการลื้อ เดี๋ยวนี่ผมไว้ทำการลื้อไข่เพราะว่าผมจะให้ เพิ่นฟักไข่ได้หลายๆใบครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่คือก้านไข่ของเพิ่นครับผมทุกท่าน นี่ครับอันนี้เป็นไข่อีกใบนึงแล้วก็แทง เห็นไหมครับชมตามนิ้วผมครับผม แทงพัฒนามาอีกเพิ่มเป็นใบอีกใบนึงครับผม นี่ประมาณ 3-4 ใบเลยครับผมที่เพิ่นต่อกันครับผม ที่เพิ่นมุดลงไปข้างล่างนะก็เป็นไข่ครับผมนี่ก้านสีน้ำตาลนี่คือไข่เพิ่นครับผมทุกท่าน อันนี้จะเป็นรากเพิ่น ไหลที่เพิ่นแทงออกมานี่เพิ่นยังบกกลมครับผมทุกท่าน ถ้ามันกลมแล้วก็เป็นลักษณะแบบเหมือนตัวนี้ครับผม 3-4 ใบเลยครับผมนี่ครับ เห็นป่ะครับกำลังจะแทงออกมาอีก นี่ จะมาบอกเทคนิคครับผมวันนี้ นี่เป็นเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำมาบอกวันนี้ครับผมคือจะมาแบ่งปันความรู้กันครับทุกท่าน ถ้าเราปล่อย ให้ไข่เพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆครับผมเพิ่นอาจจะได้มากกว่า1ใบเนาะครับผมทุกท่านนี่ครับ ฉะนั้น ขอให้ทุกท่านใจเย็นอีกนิดนึงครับผมบางทีถ้าเรายังบ่เด็ดไข่เพิ่นไปเพาะเพิ่นก็จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นเป็นลาย ใบพร้อมกันเนาะพี่น้องทุกท่านให้ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องทุกท่าน แล้วก็วิธีการดูแลกับบ่ยากครับผมแค่เราเอาดินกบ บ่ต้องกบแบบลึกมากครับผมทุกท่านนี่ครับให้มีอากาศสัมผัส บริเวณไข่นั้นเพิ่นก็จะ เกิดการพัฒนาแตกออกเป็นหลายๆใบครับผมทุกท่าน แต่ถ้าท่านปล่อยไว้ ให้โผล่ไว้แบบนี้ครับผมทุกท่านมันก็จะแห้งครับผมทุกท่านเขี้ยวเพิ่นก็จะบ่แตกเนาะอันนี้ผมทดลอง ให้เพิ่นโผล่ไว้ครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม แล้วก็ตาหน่อเพิ่นก็เริ่มจะแทงขึ้นมาแล้วครับผมนี่ครับ เอาเดี๋ยว การเลือกไข่เดี๋ยวผมจะเอามาให้รับชมเรื่อยๆครับผมทุกท่านโปรดติดตาม ช่อง108เพื่อให้เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ